สวัสดีครับพบกับช่องพับจีบกลีบบายศรีนะครับกับช่างนิ่งหน่องนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวช่างนิ่งหน่องนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับทำ กรวยนะครับม้วนกรวยบายศรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่างหน่องด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับก็การดูคลิปแบบไม่ข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างหน่องนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ กรวยนี้เป็นยังไงนะครับก็เป็นกรวยบายศรีแบบธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่า บางท่านบางคนนะครับมือใหม่นะครับอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าจะม้วนกรวยยังไงให้ได้ยาวขนาดนี้นะครับหรือว่า ให้แข็งนะครับ เดี๋ยวช่างหน่องจะมาพาทำนะครับจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือ กรรไกรนะครับแม็กนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบตองนะครับ ใบตองนะครับช่างหน่องเตรียมมานะครับนี่ นะครับ ก็ พยายามเลือกให้เป็นใบตองที่นะครับไม่มีรอยขาดนะครับลักษณะเป็นก็ประมาณนี้นะครับเลือกตรงกลางๆใบนะครับก็จะได้ส่วนหัวท้ายนะครับที่เท่าๆกันนะครับให้เลือกมา2ใบนะครับในขนาดเดียวกันนะครับ2แผ่นครับนี่ช่างหนองเลือกมา2แผ่นนะครับใบที่สวยนะครับใบที่ไม่มีรอยแตกช่างหนองจะเอาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับก็ไว้ ใช้2ใบนะครับ วางซ้อนกันครับอยากได้กรวยยาวนะครับกรวยใหญ่นะครับเราก็ใช้ใบตองที่ยาวหน่อยนะครับนี่ช่างหนองจะเอายาวเกินออกมาแล้วทีนี้อยากให้กรวยของเราแน่นนะครับแข็งแรงนะครับเราก็เสริม ใช้เศษตองนะครับ เสริมลงไปเลยนะครับ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะครับให้เรากำหนดจุดนะครับ กำหนดจุดว่าเราจะให้ส่วนปลายตรงนี้นะครับอยู่ตรงไหน ครับเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวช่างหน่องใช้เทคนิคแล้วนะครับ ช่างหน่องจะกำหนดให้ปลายกรวยนะครับส่วนยอดของกรวยอยู่ตรงส่วนนี้นะครับนี่นะครับส่วนที่ใบตองมาต่อกันตรงนี้นะครับ เราก็เอานิ้วกดไว้เลยนะครับแล้ว เราก็พับนะครับเนี่ยครับจับนะครับส่วนนี้นะครับ พับลงมาครับเป็น พับลงมาเลยครับม้วนลงมาเลย ค่อยๆม้วนลงมาเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ม้วนนะครับม้วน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  เมื่ออยู่ในลักษณะนี้แล้วนะครับให้เราประคองนะครับประคองขึ้นมานะครับแล้วเราก็ใช้อุ้งมือนะครับด้านซ้ายนะครับประคองตรงส่วนปลายนี้ไว้นะครับ อุ้มไว้นะครับเป็นการอุ้มนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอุ้มกรวยนะครับแล้วเราก็เนี่ยครับม้วนนะครับ ก็จะได้กรวยที่ยาวนะครับถ้าเราอยากให้ฐานตรงนี้มันใหญ่เราก็ขยายนะครับแต่จะให้ดีส่วนนี้อย่าให้โผล่นะครับ เราก็ ใช้มือนะครับสอดเข้าไปด้านในแล้วก็ม้วนนะครับ ถ้าอยากให้ยาวขึ้นไปอีกนะครับเราก็ดึงยืดนะครับคลายแล้วก็ยืด ดึงยืดนะครับยืดออกไปนะครับค่อยๆนะครับยืดเราอยากได้กรวยยาวขนาดไหนเราก็ยืดออกไปนะครับคลายหน่อยนึงแล้วก็ยืดนะครับแล้วก็ม้วนเข้าใหม่ครับ นะครับ ตรงส่วนปลายนะครับประคองไว้นะครับอยากได้ยาวขนาดไหนเราก็ยืดออกไปนะครับถ้าเราไม่เอายาวนะครับเราก็คลายแล้วก็ดันเข้ามาคืนนะครับแต่ถ้าอยากยืดนะครับเราก็ยืดอีกรอบนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ความยาวตามที่เราต้องการนะครับ เราก็แม็กนะครับส่วนปลายไว้ ครับกรวยนะครับ นี่ก็ยาวนะครับความยาวนะครับเกินศอกนะครับ นี่ตรงส่วนนี้นะครับเราก็ ตัดนะครับ ให้มันพอดีนะครับ ตัดแต่งตรงฐาน ในส่วนนี้นะครับเราก็แม็กไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับนะครับทีนี้อยากให้มันแข็งนะครับเวลาเราใช้งานเสร็จเวลาแห้งกรวยไม่ย้วยนะครับเราก็หาเศษใบตองนะครับหาเศษใบตองที่เราตัดที่เราใช้นี่แหละ ยัดเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้กรวยบายศรีที่มีความยาวนะครับตามที่เราต้องการนะครับขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ยาวกว่าอันแรกที่ช่างหน่องทำไว้นะครับ เราอยากเสริมตรงนี้เราก็ใช้โฟมเสริมนะครับหรือว่า เราไม่เสริมก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ ไปตกแต่งต่อยังไงก็ได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่ ฝึกทำงานใบตองนะครับ แล้วยังม้วนกรวยได้ไม่ยาวนะครับอยากได้เทคนิค นะครับ ก็ฝากกดแชร์ให้ช่างหน่องด้วยนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ